Nice life nice life แค่เพียงมี
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร 0897661966
ทางก็วางใจได้เลย
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร 035511636
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลอง
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร 024153956
ไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ thaiscooter.com เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย
เข้าสู่ช่วงหนึ่งของรายการนะครับ วันนี้ผมมีร้านเบาะร้านซ่อมเบาะร้านปูพื้นปาดเบาะเนี่ยมาแนะนำนะครับแต่คือหลังจากที่ท่านผู้ชมอาจจะพบกับปัญหาเรื่องของการหาร้านดีๆ หรือหาร้านที่จะทำรับทำรถเก่าๆยาก วันนี้เรามาแนะนำร้านหนึ่งที่ เขาจะทำรถเก่าได้นะครับ แต่ผลงานยังไง เดี๋ยวเราออกมาติดตามดูดีกว่า แล้วก็ลองมาดูว่าวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับตามกันเข้ามาดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกันดีกว่านะครับ ว่าช่างเป็นยังไงแล้วก็ชื่ออะไรกันบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำนิดนึงครับแนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อช่างมาศนะครับ ก็
ก็คือเป็นช่าง
ประจำร้านพูนศิลป์นะครับ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำงานเกี่ยวกับเบาะทุกอย่างครับเกี่ยวกับเครื่องหนัง รถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรทำหมดครับ
ก็คือหุ้มปาดปูทุกอย่างได้หมดเลยรถยนต์ก็ทำ
ได้หมดได้ใช่ครับ รถยนต์ก็ทำครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ทำรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ทำ
รถใหม่ทำหมดครับที่เป็น
อันนี้เดี๋ยวผม มีตัวอย่างเลยดีกว่าไม่ต้อง เสียเวลากันมากนะก็เดี๋ยวเราเอามาเรื่องของผมมีตัวอย่างของเบาะตัวนี้เป็นเบาะของHonda CD 125 นะครับคือจริงๆแล้วสภาพเก่าเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันขึ้นมาดูอันนี้พี่ทำอะไรไปบ้างแล้วครับ
อันนี้คือเรารื้อฟองน้ำ
นี่คือฟองน้ำเก่า
ของเก่าที่เนื้อมันใช้ไม่ได้ออกมาทั้งหมด
อันนี้ใช่ปะอันนี้ของเก่าอ่ะ
ใช่ครับอันนี้คือของเก่าเนื้อเขาล้มหมดแล้วครับ เนื้อคือเราปั้นไปมันก็ไม่ได้หุ้มไม่ได้ทรงครับ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับหรือคือมันจะเก่ามากครับ
อ๋อ
ทีนี้มันจะมีการล้มของฟองน้ำเนี่ย ปั้นไปปั้นมาพอหุ้มมันก็จะเบี้ยว
เบี้ยว
เราเลยต้องทำเนื้อขึ้นมาให้ใหม่
ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่ปุ๊บเสร็จแล้วก็พื้นถ้าไม่ผุ
ใช่ครับ ถ้าไม่ผุ ก็คือจะไปแบบเดิมๆนี้ปกติก็ได้หรือว่าถ้ามีร่องรอยแล้วเราจะเก็บสีให้หมด
เก็บสีให้ด้วย
เคี่ยวพวกอะไรนี้เราก็จะดูถ้าเกิดเคี่ยวใช้ไม่ได้เราก็จะมีการยิงขึ้นมา
ยิง
ยิงรีเวทขึ้นมาให้ใหม่ทำให้ดูเรียบร้อยครับ
ในกรณีถ้าเกิดว่าแบบของลูกค้าบางคนเขามีผุมีมาก็คือไม่ได้รับปรับให้ทำมาให้ก่อน
อ่า
ให้ขึ้นตัวมาให้ก่อนใช่ไหม
ได้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ซีเรียสอะไรผมก็จะทำให้แต่ถ้าโครงแบบผุมากแล้วเนี่ยให้เขาทำมาให้ก่อนดีกว่า
ดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็เอาแบบมา ก็คือเอาต้องการทรงมา
ใช่
เพราะแต่ละคนบางทีชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ตามใจลูกค้าเลยครับ
ก็คือลูกค้าสามารถที่จะมาได้เลยแล้วก็อันนี้ขั้นตอนนี้พออันนี้คือเอาฟองน้ำมาลองแล้วจะหุ้มแบบนี้เลยหรือว่ายังไงครับ
ครับผม อ่า ต้องมีฟองน้ำตัวนี้ตัวบางครับหุ้มเพื่อให้เรียบครับ
อ๋อก็คือห้องน้ำไอ้ไม่ใช่ห้องน้ำฟองน้ำตัวนี้มาปิดอีกทีนึง
ฟองน้ำตัวบาง ใช่ครับเพื่อให้มันเรียบ
ให้มันเรียบ
ถึงจะเป็นขั้นตอนของหนัง
หนังแล้วหนังอย่างเงี้ยครับหนังมีให้เลือกกี่แบบครับ
มีหลายลายครับแล้วแต่ลูกค้าครับ
ก็คือสามารถที่จะส่งรูปมา
ใช่ครับ
หรือว่าจะคอมเมนต์มาว่าอยากได้หนังสีไหนประมาณไหน
ให้ดูเก่ากว่านี้แนวเลโตกว่านี้หน่อยอะไรก็ได้
ก็ได้ก็คือทางร้านก็สามารถที่จะมีให้เลือก
ใช่ครับ ได้ครับ
คราวนี้ก็คือขั้นตอนเราก็จะไปเย็บหนังรูปทรงหนังไว้แบบนี้ละ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เอามาหุ้มขึง
ครับ
เดี๋ยวทำโชว์กันเลยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
มา ก็ วันนี้เราไปกันแบบเร็วๆนะครับก็คือผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะ มีปัญหาเรื่องของการหาร้านเบาะ1ร้านเบาะเนี่ยอาจจะนาน2ราคาไม่ถูกใจ3ระยะเวลาในการทำผมคิดว่า3อย่างนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ท่านผู้ชม ต้องตามหาร้าน วันนี้ทางรายการนะครับเรามีร้านมาแนะนำส่วนเรื่องของราคาส่วนใหญ่แล้ว ราคาประมาณโดยประมาณเนี่ยครับเป็นประมาณไหน
เดี๋ยวราคาคงต้องคุยกับเถ้าแก่
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่ครับ
เฮียแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมร้านเบาะพูนศิลป์นะครับผม
ครับผม
ครับ
ก็คือพอดีพี่เขาบอกว่าเรื่องราคาต้องถามเฮีย
ครับผม
คราวนี้ผมอยากจะถามราคาเผื่อท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยถ้าในกรณีที่แบบอย่างที่พี่เขาบอกนะครับก็คือ
ครับ
รื้อใหม่หมดเลย
ครับคือเราปั้นขึ้นมาใหม่เลย
ปั้นขึ้นใหม่เลยแล้วทำแบบนี้เลย
ครับปั้นใหม่เลย ครับ
สนนราคาโดยประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อย่างตัวนี้นี่คือปั้นยากนิดนึงก็อยู่ประมาณ1,500 แต่ถ้า
1,500
งานการใช้ฟองน้ำใช้วัสดุไม่เยอะมากก็ประมาณ700-800อย่างเงี้ยครับ
ครับก็คือถ้าหุ้มอย่างเดียว
800 ถ้าหุ้มอย่างเดียวก็อยู่ที่ ประมาณ500
ก็คืออยู่ที่หน้างานใช่ไหมครับ
ครับอยู่ ที่ชิ้นงานด้วย
อยู่ที่งานว่านี่ชิ้นงานนี้จะเป็นแบบไหนเป็นยังไงแล้วก็ยากง่ายแค่ไหน
ว่างาน ครับ ใช่ ใช่ใช่อยู่ชิ้นงาน
ครับแต่ก็คือมากสุดก็อยู่ที่ 1,500
มากสุดก็อยู่ประมาณ1,500 ครับ 1,500 รวมหนังด้วยหุ้มด้วยเสร็จเลย
นะครับแล้วก็ นะครับ ทุกอย่างก็คืออาจจะมีเก็บพื้นเก็บอะไรให้
อ่า อ่าครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ราคาประมาณนี้
ถ้ามีพ่นสีให้อะไรถ้ามันเก่ามากแล้วก็ตรงไหนลูกค้าต้องการแบบไหนก็บอกแล้วก็ทำให้ได้เลยแล้วก็ เน้นให้แต่ถ้ามีอะไรที่มันเพิ่มเติมที่แปลกใหม่ขึ้นมาแล้วก็ขอบวกนิดหน่อยมันก็ไม่ได้มา
ก็คือราคาก็คุยกัน
คุยกันครับแล้วแต่
นะครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูรายการอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเฮียนั่งก็ได้ครับ
ครับครับผมครับ
ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมชมรายการอยู่แล้วอยากจะติดต่อ
ครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ติดต่อได้ทางโทรศัพท์เลยครับทาง 094 434
094 434
8589 ครับ
8589 นะครับ
แล้วก็มันก็มีทางเฟซไม่มีมีแต่ทางไลน์แล้วก็ไลน์เข้ามาได้เลย
ทาง ก็คือสามารถที่จะเมมเบอร์นี้
เป็นเบอร์นี้ก็เด้งไลน์เลยเด้งไลน์ได้เลยครับครับผม
แล้วก็ไลน์สอบถามได้เลยพูดคุยกัน ทางเฟซไม่มียังไม่มีแฟนเพจ
ของเฟซไม่มียังไม่ได้ทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นชื่อร้านเนี่ย
อ๋อ ครับก็คือสามารถท่านผู้ชมนะครับก็คือสามารถโทรมาแล้วก็
ครับ
add ไลน์เข้ามาส่งรูปคือ
อ่าได้
add ไลน์มาก็คือมาส่งรูปมาดูตีราคาคร่าวๆก่อน
ส่งรูปมาส่งมาได้เลย ได้ครับได้เลยครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ชมรายการอยู่อยากจะมาซ่อมก็คือส่งมาได้
ครับ ส่งมาได้เลยครับส่งครับผม
ใช่ไหมฮะก็คือมาแต่ส่งไลน์กันมาพูดคุยกัน
ส่งไลน์พูดคุยกันส่งขอสินค้าให้ดูว่าเป็นแบบไหนยังไงทำได้แบบไหน
อยากง่ายยังไงแล้ว
ยังไงยังไงครับ
ก็คือมีจะสกรีนจะทำลายไหนก็คุยกัน
อ่าอ่าครับ
ก็คือสามารถที่จะส่งรูปแบบมาได้เลย
ได้เลยครับ
ว่ารุ่นนี้เป็นยังไงแล้วก็อาจจะมาช่วยกันหาถ้ามีตัวอย่างด้วย
ครับ อ่า อ่า
ยิ่งดีหมายถึง
ยิ่งดียิ่งดีถ้ามีตัวอย่างได้ยิ่งดีครับ
ก็คือแบบส่งรูปที่เบาะที่ต้องการจะทำมารวมไปถึงรูปรถหรือว่ารูปทรงเบาะที่ต้องการ
อ่า อ่า
ให้เราต้องการทำแบบไหนได้หมดจะปาดบางปาดหนาเพราะบางทีบางคนตัวน้ำหนักเยอะ
ใช่ใช่ ได้หมด ใช่
ไอ้ขอหนาหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับได้ หมดครับ
ได้หมดก็คือสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับคือร้านพูนศิลป์การเบาะ
ได้ ครับรับบริการบอกครับอยู่
ก็ อยู่ช่วงไหนครับ
อ่าซอยคลองถนนบางใหญ่ครับ
ซอยคลองถนนบางใหญ่ก็คือวิ่งมาทางผ่านบิ๊กคิง
อ่าบางใหญ่ ผ่านมาทางบิ๊กคิง
นะครับเข้ามาตรงหน้าเป็นศูนย์โตโยต้า
อ่าข้างหน้าไปสุดโตโยต้า
เลี้ยวเข้ามาง่ายๆเลย
เข้ามาประมาณสัก ประมาณ500 เมตร500 เมตรอยู่ซ้ายมือเลยครับครับ
ก็คือ500 เมตรนี่อยู่ซ้ายมือก็สามารถที่จะเข้ามาเอามาคือจะมาที่ร้านเลยก็ได้
ครับ อ่า อ่า ว่าใช่ครับถ้ามาที่ร้านเลยก็โอเคเราจะได้รู้รายละเอียดเดี๋ยวเห็นงานเห็นหน้างานด้วยครับ
เห็นงาน คราวนี้ก็ระยะเวลาในการทำ
แล้วแต่ระยะเวลาทำนี่แล้วแต่ ยากหรือง่ายครับเวลาวันหนึ่งก็ตีไปสัก2 วันอย่างครับอย่างมาก ถ้ามันยากจริงก็3 วันอย่างเร็วสุดก็วันหนึ่ง วันหนึ่งทำได้
คือในกรณีที่แบบไม่ยากอะไรเลย
ไม่ยาก
ง่ายๆ
ที่แบบไม่ง่ายฮะ
ก็คือสามารถที่ใช้เวลาแป๊บเดียว
ใช่แป๊บเดียว
นะครับแล้วก็คือระยะเวลาในการทำก็น่าจะมากสุด3 วัน 5 วัน
3วัน 3วัน5 วัน
อยู่ที่เนื้องาน
ที่เนื้องาน
แล้วก็อยู่ที่ตามว่าช่วงเวลานั้นงานอาจจะเยอะยังไงเนาะ
อ่า ใช่ใช่ก็บางทีก็ติดงานลูกค้าจรมั่งอะไรเงี้ยเราก็อาจจะรอนิดนึง
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมขับเมกันรถเมกันเข้ามาหุ้มได้เด็
ได้ได้ครับว่าทำ
ได้ไหมทำหนังแบบโบราณโบราณอย่างเงี้ย
ได้ครับ
ก็คือทางร้านก็ต้องไปหาหนังให้ก่อน
ใช่ใช่แล้วก็เอาหนังมาให้เลือกเลยว่าจะเอาหนังแบบไหนเอาแบบไหนจะแบบเอาแบบรีดหรือแบบ
อ่า
คือมันก็มีหลายแบบนะบอกเราจะทำเป็นรีดเป็นอะไรก็ทรงแบบนี้แบบนี้รีดแบบนี้มันถึงจะสวยอย่างเงี้ยก็โอเคครับ
อ่า อ่า นะก็ลองดูก็คือสามารถที่จะรับรถยนต์มอเตอร์ไซค์
รถยนต์มอไซค์ฮาร์เลย์ก็ทำได้เพราะฮาร์เลย์ก็ทำไปแล้ว
อ่า
เบาะฮาร์เลย์ก็มาทำ
ฮาร์เลย์ก็ทำได้
อ่า
นะครับก็คือท่านผู้ชมสนใจติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างเลยแล้วก็ทาง
ฮาร์เลย์ก็ทำ
add ไลน์กันเข้าไปส่งรูปมาสอบถามเพราะว่ามันจะตีราคาไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เห็นตัวอย่าง
ครับ ใช่ไม่ไม่ใช่ว่างานยากงานง่ายแบบไหนเราต้องดูด้วยดูตัวอย่าง
นะก็คือพื้นสีหรือรถเก่ารถฮอนด้าซูซูกิอะไรเงี้ยได้หมด
อ่า ได้หมดได้หมดผมบอกได้หมดครับ
นะครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าตอนเสร็จผลงานจะเป็นยังไงอันนี้นะครับก็ขอบคุณเอียมากๆเลยครับครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับครับดีครับ
โอเคนะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเบาะ CD 125 จากที่สภาพเดิมนะครับ เป็นแบบนี้ครับผมได้ปั้นฟองน้ำใหม่ขึ้นฟองน้ำขึ้นมาใหม่แล้วก็ซ่อมก้นโครง หุ้มหนังใหม่ครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดทั้งหมดส่วนที่ไม่ดีส่วนที่มันเสียเราก็ซ่อมแซมให้หมดครับก็ เรียบร้อยครับใครสนใจติดต่อมาได้ที่ร้านพูนศิลป์ บางใหญ่นะครับ
อ่ะก็นี้ผมถามอีกทีนึงก็คือถ้าเกิดว่าในกรณี
ครับผม
ผมมีเป็นเบาะเดียวเพราะรุ่นเก่ามันอาจจะมีเบาะเดียวอย่างเงี้ยเบาะเดียวอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเอามาหุ้มก่อนอย่างเดียว
ได้ ครับ ถ้าหุ้มหนังอย่างเดียวเนี่ยคิดไป ใบหนึ่งไม่เกิน500
ก็คือจะหุ้มต่อเมื่อ หนังมันไอฟองน้ำมันไม่ได้เก่าไม่ได้อะไรแต่ถ้ามันเก่าก็ต้องมาตีราคากันใหม่
ของน้ำไม่เป็นไร ใช่ ใช่ครับ ใช่ถ้าปั้นขึ้นมาใหม่อาจจะเพิ่มอีกนิดหน่อย200-300อะไรเงี้ยครับ
ก็คือถ้าเกิดสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้อันนี้ถ้าเกิดว่าทั้งหมดเลยสร้างขึ้นมาใหม่เลยอยู่ที่ประมาณ
ครับใช่ ใบหนึ่งไม่น่าจะเกิน1,500
ใบไม่เกิน 1,500
คือคู่นั้นนะครับแต่คือ
อ๋อไม่ใช่ใบเดียวเนี่ยใบเดียว
ใบเดียวเดียวๆอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ800-900อยู่ประมาณนั้น
ใบ 900ก็คือตามความยากง่ายของงานใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนเดิมก็คือแกะออกมาแล้วก็สามารถที่จะ
เดิม
อุ้มได้
ทำได้ครับ
หมดส่วนอันนี้ก็ หุ้มอย่างเดียวสมมุติ มาถึงปุ๊บไอ้หนังผมขาดเงี้ยพี่หุ้มไม่หน่อย ก็ราคา
ราคาก็ใกล้เคียงไล่เลี่ยกัน
ในเขียนกันก็คือถ้าหุ้มอย่างเดียวก็ประมาณ 300เนี่ย
ใช่ 300-400อยู่ประมาณใช่ครับ
300-400ถ้าเกิดว่าไอ้ฟองน้ำมันเก่าแล้วเนี่ยขี่ๆแล้วมันเป็นขุย
ใช่ใช่
หรือสร้างใหม่ให้ทรงเดิม
ได้เหมือนกันครับ
ก็ได้เลยใช่ไหมครับก็จะอยู่ที่ประมาณ
ได้ ครับ
700-800แล้วก็หรือแล้วก็ขึ้นอยู่ความยากง่ายของเนื้องาน
ใช่ ใช่ครับ
ระยะเวลาก็เหมือนกัน
ใกล้เคียงกันครับ
ถ้าสร้างมันจะนานกว่า
สร้างนานกว่าครับ
ใช่ไหมถ้าสร้างก็ต้องมี
ใช่
4-5 วัน
ใช่สร้างได้
แล้วก็แล้วแต่เนื้องานแต่ยังไงก็ไม่น่าเกิน2
ใช่
อาทิตย์
ใช่ครับไม่เกินครับ
เป็นไม่เกินนะ
ไม่เกินแน่นอนครับ
ถ้าทำมันนะ
ครับ
ไอ้ที่ถ้าไม่ทำมันก็ถึง
ใช่คือบางทีมันอาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบ่งรับงานอื่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็คือช้าๆนิดช้าหน่อยแต่
แต่คือก็อยู่ที่ตกลงกับลูกค้าแหละว่าเขาพอใจตรงไหนอะไรตรงไหน
คือตกลงกันไว้ เพราะฉะนั้น add ไลน์เข้ามานะก็คือ add ไลน์ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ 0944348589 ใช่ไหมครับก็ส่งกันเข้ามาแล้วก็
ครับ
add มาส่งรูปมาตีราคาก่อน
ได้ครับ
มีคิ้วงานคิ้วทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีคิ้วมาก็ยึดได้อย่างเงี้ยในกรณีที่มีคิ้ว
ได้ครับ ติดตั้งได้
ก็สามารถติดตั้งมายึดอะไรได้หมดนะมีน็อตครบ วันนี้ก็เราได้แนะนำร้านไปแล้วเดี๋ยวยังไงลองดูติดต่อกันเข้ามาผลงานยังไง
ได้
feedback กันเข้ามาส่งเข้ามาในรายการคอมเมนต์ในแฟนเพจรายการนะครับก็คือ Japan Bike Way นะติดต่อกันเข้ามาวันนี้ลากันไปก่อนพบกันอีกทีช่วงหน้าครับ